คนมีบุญตายแล้วไปสบาย คนมีบาปตายแล้วจมทั้งนั้นนะจะเป็นมหาเศรษฐีไม่มีความหมาย ตายแล้วสิ่งเหล่านั้นเขาไม่ได้ไปนรกไปสวรรค์ด้วย เจ้าของผู้เห็นแก่ได้ เห็นแก่ร่ำแก่รวยนั่นละมันจะลงนรกคือหัวใจดวงนั้น จึงต้องได้ กระตุกบังเหียนให้มีความรู้ตัวบ้าง เรามีป่าช้าเหมือนกันกับโลกทั่วๆไป ถึงวันตายเราจะตายได้เช่นเดียวกับเขา แล้วสมบัติความดีงามที่จะติดเนื้อติดตัวของเราไปเพื่อพึ่งพาอาศัยในเวลาตายไปแล้วมีอะไรบ้างหรือไม่ ถ้าไม่มีก็ให้รีบเร่งขวนขวายทานไม่มีให้ทำบุญให้ทาน รักษาศีลเจริญเมตตาภาวนา อันไหนบกพร่องให้สั่งสมคุณงามความดีเหล่านี้เข้าไปสู่ใจ นี่เรียกว่าสมบัติของใจโดยแท้ ตายแล้วอันนี้ละจะพาเราไปสู่สถานที่ดีคติที่เหมาะสมตามความมุ่งหมายของเรา ส่วนความโลภความโกรธราคะตัณหาที่ต่างคนต่างดิ้นทั่วโลกดินแดน ไม่มีกิเลสตัวใดจะพาคนไปให้สมหวังนะ มีจะพาให้ล่มจมทั้งนั้นทั้งนั้นแหละให้ตื่นเนื้อตื่นตัวรู้ตั้งแต่บัดนี้ กิเลสมีก็ยอมรับว่ามี แต่อย่าให้มันผาดโผนโจทยานเกินไปธรรมนี้ยังไม่มีรู้สึกว่าบกพร่องมาก ขอให้เจริญเมตตาภาวนา ไหว้พระสวดมนต์นั่งภาวนาอิติปิโสภควาย่อๆจบลงแล้วให้นั่งคำภาวนาพุทโธพุทโธ ให้ใจจะสงบเย็น พอใจสงบเย็นเรียกว่ากระแสของน้ำแห่งธรรมไหลเข้าสู่ใจแล้วใจจะมีความเย็นสบายสบายไปโดยลำดับนะ ให้พากันบำเพ็ญภาวนาบ้างหลวงตานี่ห่วงใยมากนะจิตใจโลกว้าเหว่ขุ่นมัวมากทีเดียวไขว่คว้าหาที่ยึดไม่ได้ มีแต่สมบัติเงินทองข้าวของไรนาตะกร้า เวลาตายแล้วสิ่งเหล่านั้นไม่มีความหมายอะไรกับเราเลย จะส่งเราไปที่ของดิบที่ดิบที่ดีไม่ได้นะนาเป็นนาสวนเป็นสวนเงินเป็นเงินทองเป็นทอง ไม่ได้เป็นสวรรค์นิพพานขึ้นมานะถ้าเราไม่แปลสภาพสิ่งนั้นให้เป็นทางความดี เช่น แยกไปทำบุญให้ทาน อันส่วนทำบุญให้ทานนั่นแหละจะเป็นสมบัติแห่งใจของเรา อันนี้พาไปสวรรค์ได้ไปนิพพานได้พากันตั้งอกตั้งใจทุกคนนะ